มีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปไปเชียงใหม่นะ ระมัดระวังนะใครไม่ใส่หน้ากาก ใส่ใส่ ใส่ไม่ใส่
นายกครับจุดที่จุดที่จะมีพวกแรงงานต่างด้าวเยอะๆนี่เราจะให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจไหมอย่างตลาดปลาที่ที่ไม่ใช่ที่สมุทรสาครอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เม็ด ตัวตัวตัวนี่สั่งทุกจังหวัดไปด้วยตอนนี้นะให้กระทรวงสาธารณสุขก็แจ้งมาแล้วจังหวัดต้องไปสุ่มตรวจในพื้นที่ที่มันมีมันมีที่อะไร
ตรวจหมดเลยใช่ไหม
เออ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  เออ
อ๋อจ้ะจ้ะ
คือทุกอย่างรู้หมดนะเธอ นะก็รู้แต่เจ้าที่เขาก็รู้เหมือนเธอแหละมั้งเขาก็ต้องไปทำประชาผมก็คุยกับเขาแล้วล่ะ คือต้องให้กำลังใจเขาบ้างเจ้าที่เพราะทำงานถามลูกความค่ำแล้วก็ตายก็เจ็บหลายคนเหมือนกันเขาเข้าไปอยู่กับคนเหล่านี้ไงเขายังไม่บ่นเลยใช่ไหม เพราะนั้นเราก็ต้องช่วยเขามีข้อมูลอะไรก็ให้เขาแต่ถ้าไปพูดมันเสียหายมันไปใหญ่ไปโตแล้วเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอีกอ่ะเดี๋ยวมันต้องไปสู่การล็อกดาวน์ผมไม่อยากไปตรงโน้น ต่างประเทศกลับมาล็อกไปรู้กี่รอบแล้วนะเรายังไม่ถึงขั้นตรงโน้นนะ เออไม่ถึงขั้นว่าอันนี้เป็นการแพร่ระบาดที่รู้ที่มา เหมือนครั้งแรกที่รู้ที่มาจากไหน สนามมวย แต่อันนี้ปริมาณคนมันมากใช่ไหมมันเยอะกว่าต้องระมัดระวัง เนี่ยใส่หน้ากากเขาห้ามเอาหน้ากากมาคล้องคอผมชอบไปอย่างเงี้ยเวลาเธอบอกให้ฉันเปิดเนี่ย ใส่อย่างงี้ห้ามจับตรงนี้ด้วยผมก็จับทุกทีใช่ป่ะ ใช้มันถูกต้อง ทำไมจะปลอดภัยใช่ไหม
เจล
สวมหน้ากาก กินร้อนช้อนกลางล้างมือ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือ distancing ทำอะไร
ใช้ไทยชนะครับ
แอปเออ นี่ให้ผมบอกทุกโรงงานต้องใช้แอปให้หมดอ่ะนี่กำลังพัฒนาแอปใหม่ก็จะพัฒนาอะไรต่อไปอีกแอปเนี่ย นะ
ปีใหม่นี่ยังยังไม่ได้บอกว่าจะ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 ไม่ให้จัดทั้งจังหวัดใช่ไหม
ยังยังยังก็รอดูก่อน รอดู
รอดูใช่ไหมครับ
รอดูนะเออจากวันไหนก็วันนั้นอ่ะ ถ้าปีใหม่แล้วไปวันเด็กก็ได้นี่ก็ ไปทีละวันที่เธอ ถ้าปีใหม่มันยังไม่เรียบร้อยก็วันเด็กก็ไปด้วยแหละใช่ไหมเราอยากให้เป็นงั้นเหรอมันก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นแหละ ผมเรื่องระมัดระวังไงใช่ไหม ต้องใช้เหตุผลและคอยเชื่อมั่นใน สาธารณสุขเขาบางทีคนก็ออกมาพูดโน่นพูดนี่พูดไปมาคนก็ไปไปไปมากันหมดแล้วก็ทำให้การแก้ปัญหาเป็นอย่างที่มันเป็นอย่างเงี้ย ขอร้องเถอะครับนะถ้ามีอะไรก็ติดต่อไปที่ ศูนย์โควิดหรือกระทรวงสาธารณสุขโน่นอยากจะพูดอะไรก็
แต่นายกจะใช้ช่วงเวลาเจ็ดวันนี้
ก็ใครเข้าไปประเมินเจ็ดวันเขาประเมินมาเขาต้องประเมินว่าจะทำไงต่อว่าควรจะแค่ไหนยังไงนะมาตรการผมก็อยากให้ทุกอย่างมันความสุขกำลังจะมาเพราะว่า มีคนที่ไม่ร่วมมือไม่ทำไอ้ที่มันตามกติกาไงเนี่ยความสุขมันก็หายไปทีละนิดทีละนิดนั่นแหละ นั่นแหละคือ